สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของสาระน้อยเบิร์สุขุสุคน มานี่สาระน้อยกะพา เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนมาอย่าง เลาะตลาดเนาะ แนวอยู่แนวกินได้ได้ทุกคนเลย ไป
เอายังลูก
เอาปลาดีบ่ ปลาทูทุกคน เอาบ่ปลาทูนี่
เมื่อไรตัวนั้น
บัดแล้ว
มาได้ไหม
โลหนึ่ง
อ่ะเอาโลหนึ่งก็ได้ ขายดีอยู่บ่ อืมมื้อนี้ปลาทูคือตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อยแซ่บเลยลูก
แซ่บบ่
ปลาทูบ่มีเกล็ดนี่
เออปลา
มาเป็นรุ่นลูกเอ้ย
ปลาทูบ่มีเก็ต
ปลาทูเกี้ยงแซ่บ
ซื้อปลาทูปลาทูบ่มีเกล็ดเนาะ เออ
โลโลเท่าไหร่ไหม
สี่สิบลูก
โลสี่พัน
หอดห้าสิบเลยเนาะ
บ่เอาสี่สิบนะ
อ้าวออก
โดย
ตื่มอีกแล้ว
<laughs> ขอบใจเด้อ มาเบิ่งทุกคนว่าเงินแสนหนึ่งเขาสิได้สักอย่างเนาะ เอาไว้นะเอาไว้นะ เอ่อนี่ปลาทู ปลาทูโลหนึ่งทุกคนเลย ยังคิดเมนูบ่ออกแล้วว่า <laughs> ซื้อมาแล้วสิเฮ็ดแนวใดกิน โดยขอบใจ ไปไปหานใหม่ต่อบัดนี้
ได้เลย
โดย
ไป
เห็ดทุกคน ไข่มดแรง
เก่าและเก่านี่นะ
สีงัวเนาะ มะเขือ เขือมะเขือ ป้ามาเท่าห้องพี่บัดนี้ ไข่มดแดง เออ บักเผ็ด เอามะเขือมื้อเนียนบ่
หึ
เอาบ่มะเขือมื้อเนียน
อะไรนะ
เอ้อ บ่ไปหานใหม่
ลูกว่าอีแม่เจ้าบ่ได้ซื้อยังบ่เรา
เออ
เงินมันหลาย
มีแต่ผักทุกคนเลย อ๋อ อันนี้เห็ดเนาะ เห็ดนี่ขายแนวใดอันนี้
สิบพันสิบพัน
ใช่
อันนี้ขายแนวไหนก็ตู้
สิบพัน เจ้าหาบ่จับอันน่ะ
สิบพันบ่
จ่ายหนึ่งสิบพัน
เออ อ่ะเอาให้เอาถาดหนึ่ง
เอาอัน อันเดียวบ่
โอ้ย
จ่ายหนึ่งสิบพันกีบ
ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
ขายดีขายดี
สิบพันทุกคน
ที่หนึ่งพักคนป้า
โดยขอบใจเด้อ
เราไปได้
อย่างที่สอง อ่า อ่ะ คนถือของเฮา
คุณคือคุณคือล่าขายกล้องวะ
<laughs> เงินแสนหนึ่งยังเงินหาสิบพันเด้อทุกคนเด้อ อ่า ซื้ออย่างต่อเนาะบัดนี้
เราไปกินน้ำนะ
สบายดี
โดยมาแต่ทางใดนอ
<laughs> ทงเท่าได้มะเขือนี่
สิบพันลูก
ทงสิบพันเนาะ
สิบพันอีกแล้ว
โดยโดย
<laughs> ต่อไปก็สิซื้อมะเขือทุกคนเลย
ซื้อแต่มะเขือนี่บ่ลูก
โดย
เล่าเอาไข่มดแดงนี่เป็นได้ให้อัน
ไข่แมลงกินเรื่อยแล้ว
กินเลยเลยแล้ว
อะไรจ้า โดยขอบใจเด้อ
เออ
อันนี้เลย
ขายดีขายดี
อ่าถึงอีกแล้ว
อ่า เงินแสนหนึ่งยังเหลือเงินสี่สิบพันทุกคนเลย
อันนี้สาว
ซี้นหมู อันนี้เป็นตลาดแลงเด้อทุกคนเด้อ หลายๆคนก็มาซื้อแนวอยู่แนวกิน
ใช่ไหม
ไปซื้อผักเนาะบัดนี้ เอาผักยังไง เอาผักยังเด้เนาะ
เอาไหม
เสียเงินเจ้าเท่าไหร่ เออนั่นลายสามหาได้
อันนี้ผักยังผักหอม ผักหอมผักบัว
รวม
รวมเลยเนาะอันนี้ มัดเท่าไรก็ มันหาพัน
พอดีห้าพันกีบ
<laughs> เอาตัวนี้ทุกคน ตัวนี้งาม
ห้าพันกีบ
โดยอันนี้หาพันกีบ
เบิ่งกันเส้นหนึ่งเหลือจากอย่างเนาะ
<laughs>
เหลือเหลือสี่สิบพอดีเหลือสามสิบห้า
โดย เอาเงินให้น้องเพิ่นทุกคนเลย โดยขอบใจเด้อ
เหลือเท่าไหร่นะเหลือสามสิบห้าพัน
<laughs> แม่นเหลือเงินสามสิบห้าพันเงินแสนหนึ่งเด้อทุกคน ได้ผักมาแล้วเนาะปีนี้
เขาใจเลยเขาไม่ได้เงาเลยเขาไปนอนแต่หัวแรงคนไหน เอาตัวไหนไหน ไม่ได้อยู่
อืม
โอ้เลยเนาะ
เอาหมูนำบ่
เอา
เอามาเฮ็ดหยังจ้ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
หมูขายโลเท่าใดเด้เนาะ
แบบว่าลูกแปดสิบ
โลแปดสิบบ่ อืม
ถึงโล
มีหลายแบบ
เอาอันนี้บ่อันนี้ เก็บ
อันไหนเจ็ดสิบห้า
เอาแบบนี้บ่
เออ
ตอนนี้กำลังสิซื้อหมูเด้อทุกคน เอาขอหยิบก่อน
แม่ค้าให้เลือกได้ตามใจ
เลือกเลย
เออ
เลือกหลายๆแห่งดี
<laughs> เลือกอะไรดีเลือกลายต้องเอาของได้แล้วนะ
<laughs>
ไม่เลือกแล้วล่ะได้ดิ
เออเลือกลายบ่เอาบ่ได้เด้
เออ
แหม
แม่ค้าให้แล้วบ่
เลือกลายต้องเอาพร้อม
บ่ให้
บ่ให้บ่อะ
ของซื้อของขายไม่เสียหาย
สั่งเบิ่ง
มาบะ
ได้บ่โลตัวนี้
ยังถามมึงเด้อ นะ
ยังเลย
เอาลง
เท่าไรคะอันนั้นน่ะ
อากะเจ็ดกรัมเอานำหาสิบกันเลยปะ
บ่บ่เออ
อ้าเงินแสนหนึ่งบ่พอจำทุกคน <laughs>
ได้ได้บัด
เออเฮ็ดอะไรได้บัดนี้เนาะเงินแสนหนึ่งบ่พอนี่ ติดหนี้ได้บ่แม่ค้า
เดือนสิมา
<laughs> ขายดีอยู่บ่ทุกมื้อนี้
เออขายพอได้ขายอยู่
เออโดยเลยอ่ะหาเงินจ่ายเพิ่นก่อนเนาะบัดนี้
อันนี้เด็ก
อันนี้ใบแสนที่สองเด้อทุกคนเด้อ โดยขอบใจเด้อทอนมาห้าสิบพันกีบทุกคนเลย อ่าพร้อมกับเนื้อหมูเนาะ
ได้เลย
แล้วละบัดนี้นะ
ไป
ขอบใจเช่นกัน
เลยเลย
อืม ผักหญ้า ซื้อหมูมาแล้วเอาผักอยู่บ่
ใช่ อ่ะมาขวดใส่หมูปะ
แน่น ไปไปโซนผักต่อทุกคน อืมไข่หมดแรงเนาะแต่สะออนซ่อนทุกคนเลย
เออไปหาเอาหันเอานี่แม่ตีโลดเด้อ
มืดๆในเด้อมุมนี่
ผักไง
ผักบ้งบ่หรือว่าผักหยัง
มาเท่าไหร่ครับบอกนี่ สองพันห้า ตัวนี้แห้งถึกตัวนี้สองพันห้า
สบายดีเด้อ
จ้าสบายดี
<laughs>
ซื้อผักโซ เอาเท่าไหร่
เอา เออเอา
เอาสิพันบาท
นั่นเอาช่องมันนั่น ขวดใส่หมูเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกินบ่ทันเนาะมันสิ
ผักบัวผักหอมได้ ผักปังภาษามาซิบกันนะจ๊ะ
อืม โดยขอบใจ
คิดว่าอะไรล่ะแบบนี้
อืม ได้ผักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย
ไปเงินเซ็นหนึ่งบ่พอปะมือมือมือ
<laughs> เออ
เงินเซ็นหนึ่งบ่พอแล้วมือมือ
ไปแบบนี้
ไปมือ เอามือ
ตัวนี้ก็น่าสิอ่า ได้ของที่เราต้องการครบเบิดแล้วแหละเนาะอ่าอาจสิบ่ครบแน่เพราะว่า เงินบ่พอทุกคนเลย
เอออยากได้ยัง
เสริมสลัดได้เลยลูก
โดย
ก็คืออยากได้อีกอย่าง
ขายของสดก็มีได้ทุกคนเลย อืม หลายแฮง อืม
ก็มี
อาหารทะเลก็มีทุกคนเลย
หอย
อืมคนหลายเนาะทางนี้ ขายแนวกิน โอเคแล้วทุกคนเนาะตอนนี้ก็ทางสาวละน้อยก็ได้เลาะตลาดเกือบเบิดแล้วทุกคนเลยก็สิออกเมื่อเนาะบัดนี้มื้อนี้มาตลาดก็ได้หยังแน่ <laughs> เดี๋ยวเราสิมาให้เบิ่งข้างนอกพี่แหละทุกคนเลยเพราะว่าอยู่ข้างในมันค่อนข้างคนหลายเนาะมื้อนี้คันภาพบ่ชัดเจนเนาะสาวละน้อยก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนทุกคนเลยอ่าได้หยังแน่เนาะจับมาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งดู
<coughs> ขอกินน้ำก่อนค่อยแห้ง
<laughs> โดยก็เป็นตลาดแลงทุกคนในตลาดแลงนี่ก็สิมีทุกมื้อเนาะอ่า
อย่างหนึ่ง <coughs> ปลาทู
ปลาทูบ่
มะเขือ
<laughs> แล้วก็อีหยังก็
หมู
หมูเนาะ
แล้วก็เห็ด
เห็ดอืม
เห็ดเอามายำนั่นน่ะ
บ่เห็ดเฮาสิเมื่อซุปใส่มะเขือ
มาสุปแม่น
เอ่อแล้วก็ต่อมาผักเนาะสิมีผักบ้งทุกคนเลยแล้วก็มีอ่าต้นหอมผักชีเนาะอ่า
เงินแสนหนึ่งบ่พอ
<laughs> ก็คือเงินแสนหนึ่งบ่พอเนาะทุกคนเนาะเออรวมๆเบิดนี่ก็คือประมาณแสนปลายเนาะทุกคน <sighs> เพราะว่าอ่าเครื่องของทุกมื้อนี้เนาะก็มีแต่แนวแพงๆทุกคนเลยอย่างเช่นหมูนี่ก็โลแปดสิบพันเด้เนาะเอออ่าแน่นอนทุกคนเลยซึ่งเงินแสนหนึ่งบ่พอแน่นอนเนาะโดยก็โอเคเนาะทางสาวลาวน้อยก็ได้ซื้อกับข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มีแต่ว่าสิขอโตวกลับก่อนทุกคนเลยก่อนอื่นก็ขอฝาก เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะเข้ามาเบิ่งคลิปสาวลาน้อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเบิ่งโฆษณาให้สาวลาน้อยเด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวลาน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยสาวลาน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี